สวัสดีครับ สำหรับในคลิปนี้ครอบครัวสายบุญออนทัวร์นะฮะก็มาที่ สวนอินทผลัมนะฮะ ที่อยู่ทางอำเภอ พนัสนิคมนะฮะจังหวัดชลบุรีนะครับวันน้องว่าสายวันนี้เป็นไงบ้างวันนี้อินทผลัม
หวาน
หวานใช่ไหม เดี๋ยวเราก็มาดูนะชื่อสวนว่าสวนอะไรนะครับนะน้องว่าสายบอกว่า
หวานมาก
หวานมากกินไปกี่เม็ดละ
หนึ่งเม็ด
อย่าลืมกินเม็ดเข้าไปด้วยลูกนะ
นะ ไม่
ไม่ <laughs> เพราะว่าเม็ดเขาบอกว่า มันจะติดคอใช่ไหม
เหนื่อยไหม
ห้ามรับประทานอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าครอบครัวสายบุญออนทัวร์ มาสวนอินทผลัมชื่อว่าอะไรนะครับ สำหรับสวนอินทผลัมนะฮะ ชื่อว่าสวนคุณนุชนะฮะโอ้โหครอบครัวสายบุญออนทัวร์มาแล้วก็ สุขถูกใจนะครับเนี่ยฮะ มีสัญลักษณ์อินทผลัม ให้กับหลายๆคนนะฮะเข้ามา ชมสวนอินทผลัมแล้วก็ ถ่ายรูปนะฮะเก็บไว้ดูเป็นความทรงจำได้นะครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชม ต้นอินทผลัมกันนะครับ ตอนนี้เราได้ดูภาพจำลอง ที่เป็นแลนด์มาร์คอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมต้นจริงๆนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนต้นอินทผลัมที่ยังไม่มีลูกนะฮะ รูปหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยฮะ อันนี้คือในส่วน ต้นที่ได้ ออกลูกนะฮะ เป็นเม็ดเล็กๆแล้วนะฮะนี่ฮะ ก็จะเป็นสีเขียวๆนะครับลูกเล็กๆเป็นช่อสวยงามมากๆ
นี่ยังไม่สุกเนี่ย
ไหนสุกยังลูกไหนดูนี่
ยังไม่สุกมันเขียวอยู่
ฟ้าใสไปใกล้ๆนิดนึงอ่ะลูก อ่ะไปอยู่ใกล้ๆอินทผลัม
ลูกเล็กมากเลย
อ่ะนิดๆอ่ะโอ้ยใกล้ๆนี่
ลูกเล็กมาก ยังไม่สุกด้วยนะ เพราะมันยังเขียวอยู่
ยังเขียวอยู่เนาะ
ยังไม่สุก ยังกินไม่ได้ ไปหาต้นเหลืองๆกินดีกว่า
ไปเดี๋ยวเราก็ไปดูต้นต่อไปครับ อันนี้ก็คือในสวนด้านหน้านะครับเนี่ยที่ผมได้ ถ่าย ต้นคลิปนะฮะเนี่ยฮะให้ชมบรรยากาศ รอบๆนะฮะ สวนอินทผลัมสวนคุณนุชนะฮะที่ทางอำเภอ พนัสนิคมจังหวัดชลบุรี ท่านใดที่ผ่านมานะฮะก็ มาอุดหนุนอินทผลัม จากต้นเนี่ยนะครับ มาที่นี่นะสวนอินทผลัมคุณนุช ก็มีห้องน้ำบริการสำหรับ ท่านที่มา เที่ยวชมสวนอินทผลัมนะครับเนี่ยห้องน้ำสะอาดมากๆนะครับ อันนี้คืออินทผลัมนะครับที่รับประทานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาฟัง ว่า ขั้นตอนก็มีอย่างไรกันบ้างที่เราจะได้รับประทานอินทผลัมนะฮะ สดๆจากสวนนะครับเราก็สวัสดีทักทายคุณพี่เขานะพี่ก็ดูแลอยู่ที่สวนคุณนุชแห่งนี้นะครับ
ครับสวัสดีครับผม ครับผม
ครับก็ผมมาแล้วมีโอกาสได้เห็นอินทผลัมก็สดชื่นนะครับแบบมาแล้ว มันน่ารับประทานนะฮะทุกลูกนะครับ <laughs> แต่มีขั้นตอนก็ ซับซ้อนนิดนึงนะครับในการดูแลเนาะแต่เราก็
ก็คือส่วนมากก็จะใช้เป็น ให้การให้ปุ๋ยหรือฮอร์โมนอะไรต่างๆจะเป็นให้เฉพาะทางใบอย่างเดียวครับ
โอ้โห
เป็นทางระบบทางดินก็คือทางรากอย่างเงี้ยจะไม่ได้ใช้ก็จะเป็นพวก
ครับ
ขี้ไก่อย่างเงี้ยมูลขี้ไก่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมก็ เราก็ห่วงใยสุขภาพคนที่ซื้อรับประทานเนาะ
ครับ
แล้วก็ใช้สารเคมีให้น้อยที่สุดอะเอาง่าย
ก็คืออีกอย่างเราก็ลดต้นทุนเราไปด้วยอย่างเงี้ย
ๆใช่ใช่
ก็คือถ้าปุ๋ยเคมีมันแพงเงี้ยเราก็ไม่ไหว
ไม่ไหวเนาะ
ครับก็เลยต้องมาปรับมาเป็นแบบว่าใช้พวกมูลไก่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับโอ้นี่ก็คือ ข้อมูลนะฮะสำหรับสวนคุณนุชฮะหลายๆท่านที่ ผ่านมาแถวจังหวัดชลบุรี
ครับผมแวะได้ครับผม
ก็สามารถ มาอุดหนุน เนาะแล้วมาชิมจากต้นนะฮะอินทผลัมนะฮะ ผมได้ชิมไปประมาณ 2-3 เม็ดละ อันนี้พันธุ์อะไร
อันนี้บาฮีเหลืองครับ
คุณพี่ อันนี้เขาเรียกว่าพันธุ์บาฮีเหลือง หวานฉ่ำ
ก็ชิมได้ทุกช่ออันไหนที่ว่ามันสุกแล้วเหลืองแต่จริงๆแล้วก็ยังเหลืออีกประมาณ10 กว่าวันครับอายุเต็ม150 วัน
อ๋อกำหนดเขาประมาณ150วันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
รับประทานได้นะ
ตอนนี้อยู่ที่140
อ๋อยังไม่สุดนะฮะ
ยังไม่สุดครับ ก็คือยังหวานได้อีก
อ๋อ แล้วผมขอสอบถามนิดนึง
ครับ
ใน พี่เขาเป็นคนดูแลสวนอยู่ตรงเนี้ยนะครับ ว่ากว่าจะได้ต้นขนาดเนี้ยแล้วรับประทานได้เนี่ยฮะมันใช้ระยะเวลากี่ปีครับ
ถ้าดูแลดีๆก็ เริ่มนับจากปลูก ต้นเล็กเลยก็3 ปี
3 ปี
3 ปีก็จะเริ่มออกดอกออกจันทร์
อ๋อก็ถือว่าไวอยู่นะ
ครับ
3 ปีก็
แต่เราก็ยังเอาได้ไม่เยอะ3 ปีแรก
ครับ
โดยเฉลี่ยก็4 ปี
อ๋อประมาณ4 ปีถือว่าจะเต็มที่นะ
ครับ ใช่ครับผมเริ่มได้ผลผลิต
อ๋อ อ๋อ ครับโอ้โหขอบคุณพี่เขามากๆนะที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับอินทผลัมนะผมก็
ครับผม
สวยดีนะครับผมเห็นชอบ มาแล้วก็โอ้สวยแบบเป็นพวงดีฮะน่ารับประทาน อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเร่งนะครับนะฮะ แต่ก็ใหญ่อยู่นะผมว่า <laughs>
ก็ตามธรรมชาติเนี่ย และเนื้อมันก็จะไม่ค่อยแข็งกระด้าง
ครับเนื้
ตอน
อจะกรอบนะฮะเนี่ยที่ผมได้รับประทาน
อันนี้
สักครู่เนี่ยนะครับ
มันต้องทานเองครับมันถึงจะรู้ว่ามัน
ท่าน
แตกต่างกันตรงไหนอย่างเงี้ย
ท่านใดอยากจะรู้รสชาติจากต้นเป็นยังไงนะครับส่วนมากหลายๆคน
แวะมาชิมได้ครับ
ก็ได้เห็นตามที่เขาแขวนขายตาม ถนนหรือว่าตามตลาด
อ่าครับ
นะฮะก็อยากให้มาลองชิมจากสวนดูนะฮะว่ารสชาติที่เราซื้อจากตามท้องตลาดกับสวน เขาจะแตกต่างกันเพียงใดนะครับผมว่าท่านจะติดใจนะครับถ้ามาชิมจากสวน
ก็ถ้าเราไม่รู้จริงๆก็คือว่า เราอยากรู้อันไหนมันหวานอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ต้องชิม
ครับ
ก็ดูจากลายเส้นเนี่ยเขาเรียกว่าลายขนแมวอย่างเงี้ย
ขอลายอ๋อถ้าเส้นเยอะๆฮะ
ยิ่งหวานครับ
อ๋อยิ่งหวานเพิ่มเติม
ใช่
อ๋อ เอานี่ฮะนี่ก็คือเกร็ดความรู้นะครับ วิธี มองดูว่าหวานมากน้อยเพียงใดก็ดูที่เกล็ดนะฮะ
จะเป็นลายๆอย่างเงี้ย <laughs> มันเป็นลายหวานของเขาอะไร
ครับเป็นสัญลักษณ์ของเขาเนาะ
เนี่ย ใช่ และอีกพันธุ์สายพันธุ์หนึ่งก็จะเป็นของอิหร่าน
อิหร่าน
ไอ้ตัวนั้นก็ยิ่งลายจะลายกว่านี้เยอะ
ก็จะหวานเพิ่มขึ้น
ใช่หวานแหลมเลยเขาเรียก
<laughs>
จะหวานแหลม
หวานเหมือนน้ำตาลนะแต่คือความหวานของเขาเป็นหวานแบบธรรมชาตินะครับ
ครับ ใช่
ใช่ครับสำหรับอินทผลัมนะฮะ นี่แหละก็คือข้อมูลและเกร็ดความรู้ที่เรา ท่านบางคนยังไม่ทราบนะครับเราก็
เนี่ย
เจ้าหน้าที่
มันหวาน
สวนคุณนุชแห่งเนี้ยเขาก็ อธิบายให้เราได้เข้าใจกันแล้วนะครับ ในส่วนกำหนดการเปิดสวนอินทผลัมคุณนุชนะฮะ เป็นวันที่เท่าไหร่คุณพี่
28ครับผม28 กรกฎาคม
28 กรกฎาคมเนี่ยนะ
ครับผมปลายเดือน
ปลายเดือนเนาะก็จะได้รับประทาน
ก็คืออายุก็คือ150
อ๋ออินทผลัมแบบเต็มๆนะครบ150วันนะ
150วัน
เขาจะมีกำหนดเขาอยู่นะฮะ
แต่พวกนี้ก็ยังเหลืออีกเยอะอยู่
ครับ
เหลืออีกเป็นอาทิตย์นั่นแหละ
อ๋ออันนี้ก็มี
ก็พอทานได้ก็ทานได้ ก็จะมีติดฝา
ติดฝาดนิดนึงเพราะว่ายังมีเขียวบ้างเนาะยังไม่เต็มที่เท่าไหร่
ครับ
พวงนี้ประมาณกี่กิโลคุณพี่
น่าจะอยู่ที่ประมาณ5 กิโล
5 กิโลน่าจะขั้นต่ำนะ
ครับประมาณ
ประมาณเนี้ยเนาะ โอ้โหเยอะมากๆนะครับหลายๆมีหลายลูกเลยแหละ แต่ละต้น ต่อพวงนะหลายหลายลูก ประมาณกี่ลูกพี่เคยนับไหม
อุ้ย
<laughs> น่าจะหลักร้อยนะ
ก็อันนี้ก็ประมาณ60 เซนน่าจะประมาณ600 ลูก
โอ้โห600นะอ๋อก้านเขาจากนู่นมานะฮะ
ใช่
นู่นนะฮะ ประมาณ 60 เซน
ก็เส้นหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ10 ลูกสเตนหนึ่งเรียกสเตนหรือเส้นหนึ่งอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้เขาเรียกเส้น
ใช่
ประมาณ 10 ลูก
เส้น ประมาณนี้โดยเฉลี่ย
คือยืนพื้นนะหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้
ครับ หรืออาจจะน้อยกว่านั้นอย่างเงี้ย
หรืออาจจะน้อย
ครับ อยู่ที่10แล้วก็ทั้งช่อหนึ่งบางช่อก็จะมี60
อ๋อ
กว่าเส้นอย่างเงี้ย
ครับ โอ้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะผลผลิตก็ถือว่ายัง ดีอยู่อะพูดถึงกันนะ
แต่บางส่วนเขาก็70อย่างเงี้ยก็ช่อหนึ่งเขาประมาณ10 กว่าโลอยู่
โนอันนั้นก็เป็นช่อใหญ่นะถ้า 10 กว่าโล
ใหญ่ 5 20แล้วแต่
แล้วแต่บางสวนแล้วก็ช่อใหญ่บ้างเล็กบ้างอะเนาะไม่เป็นไร
ใช่
แต่รสชาติก็ น่าจะคล้ายๆกันนะแต่ละสวน
ใช่อันนี้ก็ผมก็น่าจะมันจะมีหวานมากกับหวานน้อยแค่นี้แหละ
<laughs> เนาะ ใช่มากบ้างน้อยบ้างนี้แหละ
ใช่ครับ ก็จะมีหวานมากกับหวานน้อยหรืออาจจะฝาดเลย
ครับถ้าฝากก็จะเขียวๆแบบเนี้ยฮะ
<laughs> ใช่
ผมจะมาสอบถามคุณพี่ฮะที่เขาดูแลอินทผลัมอยู่นะครับ ว่าเราสามารถซื้อแบ่งเป็นกิโลได้หรือไม่นะครับ
แบ่งได้ครับ เป็นกิโลได้
ครับ
เข้ามาชมในสวนได้
ครับ
ซื้อเป็นกิโลเอาไปชิมก่อนก็ได้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อไม่จำเป็นต้องยกทั้งพวงนะฮะ
ใช่ครับใช่
ครับสำหรับท่านใดที่อยากลองชิมแค่บางส่วนก่อนก็สามารถ ซื้อทีละกิโลก็ได้นะฮะ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อตามนี้นะครับเราก็จะได้เข้าใจตรงกันว่า อินทผลัมไม่จำเป็นที่ต้องยกทั้งพวงนะครับ
<laughs> ไม่จำเป็น
ท่านใดทานน้อยก็ แบ่งเป็นกิโลก็ได้ครับ
ถ้าบ้านใกล้ก็วิ่งมาซื้อเอาไปกินทีละโลก็ได้
ครับ ส่วนคุณนุชเขาบอกว่าแบ่งเป็นกิโลได้นะครับเนี่ยฮะ ผมก็เลยนำมาประชาสัมพันธ์บอกต่อๆกันไปนะครับท่านใดที่ผ่านมาแถวจังหวัดชลบุรีก็สามารถมา ชิมอินทผลัมที่สวนคุณนุชกันได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตัดอินทผลัม นี่ฮะ อันนี้เรามาซื้อจากสวนนะครับ เราก็เอาไปชิม1 กิโลก่อนก็แล้วกัน น้องว่าสายชิมมาดิลูกอ่ะลองเด็ดชิมสักใบหนึ่ง
ชิมเลยครับ
อ่ะไปเลยน้องว่าสายลองมาดิ
โฆษณาด้วยนะครับสาวน้อย
<laughs> ได้ครับได้เดี๋ยวจัดให้ครับ เป็นไงรสชาติลูก
หวาน
หวานยังไงบ้าง กรอบไหม หวานกรอบ
มากมาก
อร่อยเหมือนน้ำผึ้งไหมหรือน้ำอ้อย
หาน้ำผึ้ง
หวานเหมือนน้ำผึ้ง อันนี้พันธุ์อะไรคุณพี่
บายฮีเนื้อเยื่อ
พันธุ์บาฮี เนื้อเยื่อ
หมดกิโล จะหลุดมือ
ก็ดีนะสามารถเก็บกินที่ต้นได้เลยนะฮะ <laughs>
ราคา
นี่คือในส่วนอินทผลัมนะฮะวันนี้ครอบครัวสายบุญออนทัวร์ก็ ลองอุดหนุน เพียงเล็กน้อยก่อนนะอย่ารอบหน้ามา
ชิมใหม่
ต้องจัดหนักให้นี้นะฮะกว่านี้นะครับ เนี่ยจะมีถุง
แต่ว่าต้องลอง สวยเลย
ใส่แบบสวยงามนะแล้วก็มีชื่
ขอชิมหน่อย
อของสวนคุณนุชด้วยนะฮะเนี่ยอยู่บนถุงเนี่ยฮะ ก็ถือว่าเป็นการบริการที่สะดวกมากนะครับ เราสามารถหิ้วกลับบ้านได้เลยนะฮะ สำหรับในคลิปนี้ครอบครัวสายบุญออนทัวร์ก็ขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ครอบครัวสายบุญออนทัวร์นะฮะวันนี้มาสวนอินทผลัม
ใช่
สวนคุณนุชนะฮะที่อยู่ทางอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับ
ไม่ต้อง
สวนจะเปิดวันที่ 28 กรกฎาคมเนี่ยนะฮะ
ใช่
ก็จะครบ 150 วันเต็มนะฮะที่ อินทผลัมก็จะสุกเต็มที่รสชาติก็จะเต็มร้อยนะฮะ
ได้หวานมากมาก
ท่านใดที่ผ่านมาแถวจังหวัดชลบุรีก็ มาชม แล้วก็มา
ซื้อ
ชิม
ใช่
แล้วก็มาซื้อ
ใช่
ไปฝากให้กับ
ลูกร้าน
เพื่อนๆ
ใช่
ลูกหลานทางบ้านได้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้าไปตามรับชมในคลิปนี้นะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
นี่